บัดนี้วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวา อัตตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพ เมตตังกโรธะมนุ มานุสิยาปชายะ ทิวาจรัตโตจะ หะรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิ ตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวีระวิราคังอมยังปณีตัง ยทัชชะคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโธปริวันปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันต ริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตัง ปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยา เตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิ มหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนัง ปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสา ทันเหนะ นิกามิโนโตคะ โคตมะสาสนัมหิ เอปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ อัตถินทะขีโล ปฐวิงสิโตสิยา ตจตุพพิวาเตภิ อสัมปะกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสัง วทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เออริยสัจจานินิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิ เตโหนติภุสัปปะมัตตานะเตภวัง อัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวัสสะทัสนะ ทัสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพปัตตังวาปิยะทัต ถิกินจิ จตูปหาเยหิจะวิปมุตโต ชะ ชะจาพิฐานานิ อะภัพโพกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมัง กโรติ ปาปกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวา อภัพโพโส ตัสสะปฏิชะทายะ อภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนะปะคุมเพยะถา ผุสสิตักเค คิมหานะมาเสปฐมัสมิง คิมเห ตถูปมังธัมมวรัง อเทสยิ นิพพานะคามิง ปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วรังวรัญญูวระโทวระวลาหโล อนุตตโรธัมมวรัง อเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุราถัง นะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณ หิฉันทา นิพพันติทีตะทีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง พุทธังนัมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อัตตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมังนัมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยาทีนะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง สังฆังนัมัสสามะ สุวัตถิโหตุ สัพพโลควินิมุตโต สัพพสันตาป วัชชิโต สัพพเวระมติกันโต นิพพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยายังวิหรติขยาสีเส สิสัตถิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอธิตังกินจะภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงภิกขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุ สัมผัสโสอธิโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอิทัง อาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโสโทสักขินา โมหคินาอาทิตังชาติยา ชรามะระเถนะ โสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอธิตันติ วทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตัง โสตสัมผัสโสอธิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตัง เกนะอธิตังอธิตังราคะคินา โทสักขินาโมหคินา อธิตังชาติยาชรามะระเนทะนะ โสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอธิ วะอาทิตตันติวทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง คานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมุ อทุกขมะสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลาคัคคินาโทสัคคินาโมหัคคินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตาระสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขทุกขังวาอุทักขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาอาทิตังชาติยา ชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิตโต โปฏฐัพพา อาทิตากายาวิญญาณังอาทิตังกายะกายสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสะภิกขเวสุตวาอริยสาวกาจักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทัคคะ อทุกขมสุขังวา สัตตมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสฆสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสสมิงปิ นิพพินทติ คานัสสมิงปิ นิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติ ตัสสมิงปินิพพินทติ คานัสสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติสัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติ ระเสสุปินิพพินทติชิวหา วิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชันอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ กายัสสมิงปินิพพินท ติ โพธัพ โพธัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมนุสมันอทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ อานัสสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ สัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุอทุกข อทุกละมะสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทตินิพพินวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสุ วุสิตังพรัมมจริยากตังกราณียังนาปรังอิ ทัตตายาติ ปชานาตีติอิอิทะมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขูภควโต ภาสิตัง อภินันทุงอามัสมินจะปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ สหัสสัสสะ อนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิต วิมุตจิงสูติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคะทาเยตตะโขภควาปัจจักวัคคิเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังรูปัง อาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพ เพภะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหติ เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมา เวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนา โหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัต เตยะลัพเพทะ จะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสันตุนะยังทินะยิทัง สังขารานะอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัต สังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวะวิสสะ นะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมะมัญญะถะ ภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริยานะธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริ ยามะธัมมัง กัลลังนุ ตังสมนุปัสสิคุง เอตังมะมะอโส เอโสหะมัสสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริยามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะ มัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริยานะ วิปริยามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกินยะถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริยามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาหิ ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตะธัม ปัจจุปัจจุปปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูเปเนตังมะมะ เนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมัป ปัญญายะ ทัต ทัพพัง ยากาจิเทวานะอตีตานาคตปัจจุ ปันนา อัจฉตาวา พาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติกาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัตทัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตะ ปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวา ปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสัพพาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหะมัสมิเน นะเมโส อัตตาติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตทัพพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะ มัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัป ปัญญายะ ทัตทัพพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตะปัจจุปันนัง อัจฉตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปป สัมมัปปัญญายะ ทัตทัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก รูปัสสมิรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตสัตตมิง วิมุตต มีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตากรณียัง นาปรัง อิทังตายาติ ปชานาตีติอิทะมะโวจะภควาอัตมานะปัญจวัคคียาภิกขูภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยา กระนัสมิง พัญญมาเนปัจจวัคคียาภิกขูนังอนุปาทายะ อาสะเวหิ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ